สิ่งที่เราต้องทำต่อเหตุการณ์ที่เราเจอในวันนี้ก็คือการแสวงหาว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อะไรสำหรับความทุกข์หรือปัญหาที่กำลังถาโถมเข้ามาในวันนี้ ในเมื่อเรายอมรับความจริงว่าสิ่งนี้มาจากพระเจ้าคลื่นของพระเจ้ามาดังนั้นพระองค์ให้มาพระองค์ประสงค์อะไรอ๋อประสงค์ให้เรากลับใจใหม่จากการ เย่อหยิ่งยโส อ๋อประสงค์ให้เราอดทนฝึกที่จะอดทนรักคนที่ไม่น่ารักอ๋อประสงค์ให้เราฝึกที่จะเชื่อใจพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าแล้วเราก็ตอบสนองต่อพระประสงค์นั้น ให้เราใช้สายตาของเรามองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยมุมมองที่แตกต่าง ไม่ใช่ไปหาว่าใครผิดฉันมันโง่เองหรือคนนั้นมันโง่กว่าหรือมันแกล้งเราคนมันไม่ดีไม่ใช่ไม่ต้องไปหาหรอกไม่ต้องไปหาว่าใครผิดมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราต้องหาคือว่าหาว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรสำหรับฉันในเหตุการณ์นี้ อ๋อ ที่เพื่อนบ้านนิสัยไม่ดีขนาดนี้พระเจ้าประสงค์ให้ฉันยังคงยืนหยัดในความรักต่อเพื่อนบ้านนั้นต่อไปจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า